ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนามทริปนี้นะคะ เราเลือกมาเที่ยวที่เมืองญาจางนะ ซึ่งญาจางเป็นเมือง พักตากอากาศชายทะเลนะคะที่มีวิวสวยที่สุดของ เมืองเวียดนามเลย แล้วก็ยังมีซีฟู้ดที่อร่อย แล้วก็ราคาไม่แพง แถมยังมีสวนสนุกอยู่บนเกาะวินเพิร์ลซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเรา ลงเครื่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะ กำลังจะออกไปขึ้นรถเพื่อเข้าเมืองเดี๋ยว อยากให้ทุกคนติดตามว่าทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ อย่าลืมชมให้จบนะ ญาจา
ไปกัน
เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อซิมมาก็มาสามารถมาซื้อซิมที่สนามบินญาจางได้ครับ แต่ว่าเราซื้อมาแล้วของ ซิม ทู Fly ของ เอ ไอ เอส และส่วนคนที่ยังไม่ได้แลกเงินก็สามารถมาแลกเงินได้นะคะ แต่จริงๆแนะนำให้แลกมาจากเมืองไทยจะได้เรทที่ดีกว่านะคะ ค่าเงินที่นี่ใช้ค่าเงินเป็นเงินดองนะคะ เพราะฉะนั้นแบงค์ที่นี่ก็จะมีความเป็นแบงค์ใหญ่เป็นมีแบงค์หนึ่งล้านแบงค์ ห้าแสนแบงค์หมื่นอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ ส่วนการเดินทางเข้าเมืองนั้นเราสามารถเข้าเมืองได้ หลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นรถบัส รถตู้หรือว่านั่ง Grab ใครที่มีแอปพลิเคชัน Grab นะเราสามารถใช้ Grab เรียกแท็กซี่จากหน้าสนามบินเข้าเมืองได้เลย ก็ ตัดผ่านแอปพลิเคชันเลยง่ายแล้วก็สะดวกใช้แอปเดียวกับที่เราใช้ที่เมืองไทยได้เลยนะคะเดี๋ยวเรารอ ตรวจสัมภาระอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะออกไปข้างนอกแล้ว ถ้าเดินออกมาจากสนามบินแล้วนะ ให้มองตรงหมายเลขสามตรงนี้จะเป็นรถบัสที่สามารถเข้าเมืองได้ แล้วตรงด้านหลังนู้นจะเป็นรถตู้นะคะ หรือว่าใครถ้าสะดวกจะเรียกแกร็บก็เรียกได้ รถบัสก็เขาจะส่งเราถึงหน้าโรงแรมไปบอกชื่อโรงแรมกับเขา ได้เลย one thirty หนึ่งแสนห้าหมื่นดองคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ เราให้ไปห้าแสนนะคะ
Yellow bus.
โอเคขอบคุณค่ะ
Yeah.
Cảm ơn นี่จ้าเราขึ้นมาบนรถบัสแล้ว แต่ว่าอาจจะต้องนั่งแยกกัน เพราะว่าตอนนี้รถเต็ม พอถึงโรงแรมแล้วเขาจะจอดแต่ว่าโรงแรมที่เรา โรงแรมที่เราไปอาจจะต้อง เดินห้านาที ไปค่ะ ที่ญาจางอ่ะ มันจะค่อนข้างเป็นเมืองที่แบบว่า มีพายุเข้าอยู่ตลอดเวลา จริงๆทั้งเวียดนามมาแหละ เพราะว่าเราเคยไปเที่ยวที่ดานัง ถ้าเราเช็คสภาพอากาศไม่ดีเราก็อาจจะเจอฝนอย่างวันนี้ที่เรามา ตอนลงเครื่องฝนก็ตกแต่ทั้งที่เมื่อบ้านเราก็ไม่ตกนะคะ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ ฝนจะตกหรือเปล่า เราต้องดูอากาศพรุ่งนี้ทีแล้วเราอาจจะ plan ในการเที่ยวได้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าฝนตกเราก็ไม่สามารถไปสวนสนุกได้ เราขอดูสภาพอากาศพรุ่งนี้ทีว่าเราจะเปลี่ยนแผนในการ เที่ยวยังไงบ้างนะ เพราะว่า ดูพยากรณ์อากาศไปแล้วพรุ่งนี้ก็ยังจะมีฝนบ้างเล็กน้อย ส่วนวันถัดไปก็ ฝนไม่มีแล้ว เดี๋ยวค่อยวางแผนกันอีกทีดูสภาพอากาศกันค่ะ เราจะบอกว่ารถขับช้ามาก ประมาณเท่าไหร่ได้ห้าสิบหกสิบ
ประมาณห้าสิบ มันเขาตั้งกฎหมายเขา รถใหญ่ทั้งหมด
น่าจะเป็นกฎหมายของเวียดนามนะก็คือ
รถใหญ่ห้ามขี่เร็วมาก
ไม่ขับเร็วเลยขับช้ามากแต่ระยะทางจากสนามบินเข้าเมืองมันประมาณ
แต่มอไซค์
สามสิบ กว่ากิโล เพราะฉะนั้นถ้าขับแบบนี้ก็น่าจะประมาณ สี่สิบ นาที เดี๋ยวเจอกันในเมืองค่ะ จริงๆอะโรงแรมที่เราจองมามันเช็คอินได้ตอนบ่ายสอง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เกือบจะห้าโมงเช้า น่าจะยัง เช็คอินไม่ได้แต่ว่าเราจะเอากระเป๋าไปฝากเราก็จะไปหาอะไรกินในเมืองญาจางไปค่ะ นี่ตอนนี้เราลงรถเมล์มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่โรงแรมอีกประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะไปถึงโรงแรมซาเวีย ไปค่ะกาแฟอันนี้จะเป็นกาแฟมะพร้าวเดี๋ยว ไม่แน่เดี๋ยวจะมากิน เออกาแฟมะพร้าว เนี่ยโรงแรมที่เราพักนะคะ มันก็ จะอยู่ริมทะเลอย่างนี้เลย ถ้ามองไปด้านไกลๆด้านนู้นตอนนี้จะเห็น เกาะวินเพิร์ลซึ่งเป็นที่ตั้งของสวนสนุก โรงแรมซาเวียเรานอนที่นี่นะคะสามคืน ไปค่ะ เช็คอิน เป็นไงบ้างคะ Welcome Drink เราจะมีค่าประกันห้องนะคะหก อุ้ย ห้าแสนดอง แต่ว่าเป็นเงินไทยเท่านี้ค่ะ หกร้อยห้าสิบ แปดบาท จากหน้าโรงแรม เดินไปข้ามไปก็คือชายหาดแต่ว่า ตอนนี้สีน้ำทะเลก็คือ
ฝุ่นเพราะฝนตก
อืม ใช่ นั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินก่อน
ฝนลงเม็ดละ
เริ่มต้นทริปแบบว่าช่ำๆจ้ะ <laughs> ฝนตกจ้ะตอนนี้
กะจะไปกินอะไรซะหน่อย
ตกปรอยๆ เราจะหาข้อมูลเรื่องร้านอาหารก่อนแล้วอาจจะต้อง อาจจะต้องนั่งแกร็บไปที่ร้านอาหาร หรืออาจจะต้องเดินทางนี้แต่ว่าตอนนี้ฝนมันตก นี่จ้าเรียกแกร็บคาร์มาไวมาก ไปจ้า กินข้าว นี่ใช่ไหมคะ เออ ล่าสุดนั่งแกร็บคาร์เวียดนามแล้วจ้า ไปกิน ข้าวกัน
แต่ผมก็เอา ผม
เออ อันนี้มันเป็นเหมือนขนมเบื้องยวนนะ ไม่น่าจะต้องใช้เครื่องปรุง
ไม่หมดแล้ว
เป็นเงินห้าหมื่น สองพันดอง ก็ประมาณหกสิบแปดบาท ก็ถือว่าไม่แพงมาก แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากประมาณสองกิโลกว่าๆไปจ้า เออ บ้านเมืองเขาก็จะ feel เหมือน เราว่า feel เหมือนภูเก็ต เราเตรียมเงินมาให้คนขับ หกหมื่นดอง ค่ารถมันห้าหมื่นสองเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะทอนให้เราแปดพันหรือเปล่า ว่าจะโดนไหม มาลุ้นกัน ว่าจะ ซึ้งสาวเวียดนามหรือเปล่า ทอนไหมมาลุ้นกัน ญาจางเอาดีๆ ก็ feel เหมือนภูเก็ตพัทยาบ้านเรา แต่ที่นี่จะไม่มีเสียงบีบแตรรถเท่าที่ดานัง กับฮานอยที่เราเคยไปมา ใช่ไหม โรงแรม Green World Hotel อยากไปถ่ายรูปตรงนั้น เออเราจะมาวัดใจในการข้ามถนนที่เวียดนามก็คือต้องข้ามเลย
ข้ามเลยเพราะมันอยู่รถมาไวข้ามเลย
<laughs>
โรงพยาบาลเลยอะไรอย่าง
ข้ามเลย ถ้ารอให้มันจอดมันก็จะไม่จอดไม่เบาให้เราเลย แต่เราไปเลย ไปค่ะ มากินเฝอ ร้านนี้ ขวัญนิน
เจ้า
ตอนนี้กำลังดูใน Google ว่ามันแปลว่าอะไรอยู่
แต่ก็ไม่เข้าใจอะ
สั่งมาแล้ว ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายได้ไหม บุ๋ง อ๋อ อันนี้มันเหมือนเส้นขนมจีนบ้านเรา อ๋อ บั่นกัน บุ๋นบั่นกัน จ้า ดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนี้ นางให้ผักมาอยู่นะ ไปจ้า
จะรอด
นี่ได้แล้ว บั่นกัน อันนั้นบั่นอะไรไม่รู้ เขาบอกว่าบั่นอะไรวะเมื่อกี้
ไม่รู้
เออ เดี๋ยวเราจะลองชิม บั่น บั่นกัน
ที่ว่ามันเป็นเช้าแบบนี้
บั่นมันจะน่าจะแปลว่าเส้นหรอ หรือว่าอะไร นี่เธอดูผักที่เขาให้มาดิ เดี๋ยวเราจะชิมน้ำซุปกัน อุ้ย น้ำซุปอร่อยเลยอ่ะ อุ้ยอร่อยดีดีดีไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะ แต่ถ้าใครชอบปรุงเขาก็มีเครื่องปรุงนะ มีพริก มีกระเทียม
มีกะปิมีอะไร
เออมีกะปิ นี่เราจะใส่พริกไทยเพิ่ม ว่าตายแล้วมื้อแรกของเรา บั่นกัน บั่นกัน
กูเห็นมันต้องพูดบันกันบันกันบันกันได้คำเดียวคำหน้าคำหลังไม่ได้
อืม บั่นกันอะไรก็ไม่รู้ บั่นกันบทเก่าอะไร ชิม ลักษณะเส้นของมันนะ มันจะเหมือนเส้นขนมจีนบ้านเรา ชามนี้สี่หมื่นห้าพันดองเดี๋ยวกดก่อน
ห้าหมื่นสี่พันดอง
สี่หมื่นห้าพันดอง
ห้าหมื่นสี่พัน
สี่หมื่นห้า ห้าสิบเก้าบาท อืมดี เป็นอาหารมื้อแรกในเวียดนามที่ อร่อยเลยน้ำซุป เราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยจ้า ใส่พริกไทยอย่างเดียวฉ่ำเลยน้ำซุปดีมาก อืม นางให้ผักมากินแบบเยอะมาก รอดตายแล้วมื้อแรกนะคะเพราะว่า ไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ล่าสุด กินสลับถ้วยกันแล้ว <laughs> ของก๊อฟจะเป็นหมายเลขหนึ่งของเราเป็นหมายเลขสามตอนนี้สลับกันละสามหนึ่งจ้า เส้นของก๊อฟที่ก๊อฟได้กินมันจะเป็นเหมือนเส้นเล็ก เนี่ย เหมือนเส้นเล็กบ้านเราอะเนาะ อุ้ยขอโทษค่ะ อุ้ยนางให้เส้นเยอะอยู่เนี่ยแต่ว่าของเราจะเป็นเหมือนเส้นขนมจีน อืม เส้นเล็กอร่อยว่ะ <laughs> สลับกันแล้วจ้า จิ้นหมื่น <laughs> จิ้นหมื่นก็คือเก้าหมื่นเหรอ อันนี้ใช่ไหมอันนี้
À, chín mươi có là mười.
จิ้นหมื่น <laughs> ทอนมาหนึ่งหมื่น นี่กำลังพามากิน บันหมี่เจ้าดัง ของญาจางต้องร้านนี้เลยจ้า เธอลองสังเกตคนที่มารอจะเป็นคนเกาหลีทั้งหมด เพราะว่าเจ้าของร้านน่าจะเป็นคนเกาหลี บันหมี่มันจะเป็นเหมือนอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูมันจะเป็นเหมือนขนมปังแบบเนี้ย แล้วก็จะมีไส้ต่างๆอยู่ข้างใน ซึ่งเหตุผลที่ญาจางมัน มีบั๋นหมี่เป็น อาหารประจำชาติก็เพราะว่าเมื่อก่อน เวียดนามเคยเป็นเมืองขึ้นของ ฝรั่งเศสก็เลยได้วัฒนธรรมในการกินขนมปังฝรั่งเศส บั๋นหมี่มาเดี๋ยวเราจะลองชิม ถ้าไม่ชิมเราอาจจะไปกินขนมครกเจ้าข้างๆเพราะเมื่อกี้เรากิน บั๋นข่านไปแล้ว <laughs> เธอเนี่ยขนมครกเจ้าดัง ก็จะเป็นหน้าหอย ปลาหมึกแล้วก็ สัตว์ต่างๆตามนี้เลย เธอดูคนข้างใน ถ้าจะกินอาจจะต้องรอคิว เจ้าดังเด้อบั่นข่าง ninety-seven อ่าเราไม่ได้กินบั่นหมี่นะจ๊ะเพราะว่า คนรอเยอะมากเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ห้าง ลอตเต้มาร์ท ซึ่งห้างลอตเต้มาร์ทก็จะเป็นห้างของ เจ้าของธุรกิจน่าจะเป็นคนเกาหลีเพราะว่าลอตเต้มาร์ทมันมีอยู่ทุกที่ในเกาหลีแล้วเราก็มีอยู่ที่ เวียดนามด้วยจ้า เพราะว่าคนเกาหลีก็มาทำธุรกิจที่เวียดนามเยอะแล้วก็คนมาเกาหลีก็มาเที่ยวที่นี่เยอะ เช่นกันไปจ้าเดิน หนึ่งจุด หนึ่ง กิโลไป นี้ล่าสุดมานั่งกินกาแฟแล้วจ้า
ร้านไหนไม่มี
อเมริกาโน่เย็น ไม่ใส่น้ำตาลสองแก้ว สไตล์คาเฟ่ของเวียดนามก็คือ จะนั่งแบบเก้าอี้ต่ำๆอาจจะนั่งยากหน่อย
ไม่ยากหรอกเหมือนเก้าอี้แคมป์บ้านเราอ่ะเออเหมือนเก้าอี้เก้าอี้แคมป์ที่เองซื้อซื้อผิดอ่ะ
หรอ เออ feel แบบว่ามาออกแคมป์ แต่ จากที่เราสังเกตตรงนี้ก็คือก้นบุหรี่ฉ่ำเนาะ เขาน่าจะแบบว่า
ก็ทุกทุกที่มีขายบุหรี่หมดเลยเดินไปไหนก็มีขายบุหรี่
ไม่ เพราะเมื่อกี้เธอฉันจะบอกว่าเห็นคนดูดกัญชาหน้าบ้านเลยแล้วก็วางบ้องกัญชาไว้หน้าบ้านก็แสดงว่าที่นี่เขาอาจจะแบบ ไม่ซีเรียสเรื่องการดูดเนาะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกาแฟเวียดนาม ว่ารสชาติเป็นอย่างไงบ้าง อ้าวชน เป็นไงบ้างคะอเมริกาโน่เวียดนาม ขอบคุณค่ะ สองแก้ว สี่หมื่นดองเดี๋ยวเราคำนวณซิว่ากี่บาท รสชาติแบบว่า เข้มแล้วก็ได้กลิ่นคั่วด้วยเนาะก๊อฟว่าไหม
ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง
สี่หมื่นดอง ห้าสิบสามบาท
ห้าสิบห้าสิบสองห้าสิบสาม
เลิศมากแล้วเธอแถมอันนี้มาด้วยนะ น้ำชามาดื่มมาดริง อืม อร่อยนะเนาะ เลิศ มาอยู่เดือนหนึ่งก็ได้เวียดนามแต่ว่าต้องแลกตังค์เพิ่มมันนะจ๊ะ
อยู่ไม่ได้
เพราะว่า ค่าครองชีพ ถูกกว่าบ้านเราอีกอะ กาแฟอเมริกาโน่สองแก้ว เท่าไหร่นะสี่สิบบาทเหรอ
ห้าสิบ
ตอนนี้เราเข้ามาเดินในห้าง ของญาจางแล้วจริงๆมันมีหลายห้างจริงๆเรากำลังจะไปลอตเต้มาแต่ว่าเจอห้างนี้ก่อนก็เลยเข้าห้างนี้ก่อนดูว่ามีอะไรขายบ้าง แล้วก็จะมาเข้าห้องน้ำด้วยจ้าแล้วเราจะเข้าไปในวินมาร์ทมันจะมีของ ขายเยอะอยู่ เราจะต้องซื้อของใช้ส่วนตัวบางอย่างไว้แล้วก็ อาจจะดูของกินไปกินที่โรงแรม ชมพู่ตรงนี้หนึ่งแพ็คประมาณยี่สิบเจ็ดบาท ก็ไม่แพงนะแก นี่นี่นี่เธอ โค้ก เวียดนามสิบบาท เจ็ดพันแปดร้อยดอง เบียร์เวียดนามก็ถูกมากนี่ เออ สิบประมาณสิบห้าบาท ชาม เธอขนมปังฝรั่งเศสอันยาวใหญ่วะ สิบสองบาท เก้าพันเจ็ดร้อยดองโลดซื้อไปกินเป็นอาหารเช้าได้ นี่ตอนนี้เราได้กระเทียมแล้ว เดี๋ยวเราจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอง ตรงนี้ก็จะมี มะนาว แล้วก็ พริกขี้หนูสวนโอ้เลิศ ไปจ้าภารกิจตำ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอง ล่าเครื่องปรุงทำน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเจอเลย ทั้งหมดสามแสนหกจ้า ได้ถุงนี้มา หน้าห้างนี้สวยมาก ตอนนี้เรากำลังรอ แกร็บมารับกลับโรงแรม นี่ข้างหน้าเราเป็นประภาคารรูปดอกบัว ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของเมืองญาจางเหมือนกัน ข้างหน้านี้ ซึ่งจะอยู่ริมชายหาด เรากำลังนั่งแกร็บกลับโรงแรมเพื่อไป เข้าห้องก่อน โอ้สวย อ่า เออแกสวยมากเลยว่ะ นี่น่าจะเป็นโรงแรม อุ้ยกระเช้าเปิดว่ะ นี่จ้าห้องของเราอยู่ชั้นสิบห้า เป็นเตียงแยกแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวิวเป็นวิวอะไร น่าจะเป็นวิว โอ้ วิวเมือง ของเราได้วิวเมืองนะ ไม่ได้ซีวิวแต่ก็โอเคอยู่ สวย ชั้นสิบห้าเลยแม่ เออ <laughs> ห้องน้ำแบบซีทรู ถ้าใครจะรีคู่ก็ต้อง ปิดม่านนี้จ้า ห้องน้ำนางก็เลิศอยู่นะ มีสายฉีดฉีดตรูส แล้วก็มี แชมพูมีอะไรให้โอเค นี่โรงแรมนางเขียนการ์ดชื่อเราด้วยนะ
อะไร
ทีทัศน์บุญทอง Welcome to Savia Hotel แล้วก็มีผลไม้มาให้กินได้จ้า
แล้ว Wi-Fi อยู่ตรงไหน ปัญหาการแย่ง
เออ เราเลือกเตียงแบบแยกนะคะ เพราะว่าเรานอนดิ้น จะได้นอนแบบสบาย
เราเกลียดกัน